อวัยวะที่สำคัญรองจากหัวใจคือสมอง ส่วนหนึ่งของร่างกายที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการจดจำคือการคิดและความรู้สึกต่างๆ สมองประกอบด้วยตัวเซลล์ประมาณ สิบถึงสิบสอง พันล้านตัว ซึ่งแต่ละตัวมีเส้นใยที่เรียกว่าแอ็กซอนและเดนไดรต์สำหรับให้กระแสไฟฟ้าเคมีแล่นผ่านถึงกัน การที่เราจะคิดหรือจดจำในสิ่งต่างๆนั้นเกิดการเชื่อมต่อของกระแสไฟฟ้าในสมอง คนที่ฉลาดที่สุดคือคนที่สามารถใช้กำลังไฟฟ้าได้เต็มที่ มีรายงานพบโรคทางสมองถึง แปด อย่าง คือโรคที่เกิดจากการทำงานของเซลล์สมองทำงานผิดปกติ ส่งผลให้เกิดอาการต่างๆ เช่น อัมพฤกษ์ อัมพาต สับสน ความจำเสื่อม ซึ่งโรคสมองมีสาเหตุได้หลายสาเหตุ พบได้ในทุกอายุตั้งแต่เด็กแรกเกิดไปจนถึงผู้ที่สูงอายุ ทั้งนี้พบโรคสมองในผู้ชายบ่อยกว่าผู้หญิงประมาณสองเท่า โรคหลอดเลือดสมอง โรคอัลไซเมอร์ โรคอุบัติเหตุทางสมอง โรคลมชัก โรคพาร์กินสัน โรคปลอกประสาทเสื่อมแข็ง หรือโรค เอ็ม เอส สมองเสื่อมจากโรคเอดส์ และโรคเนื้องอกในสมอง นอกจากนั้นยังมีโรคที่เกี่ยวเนื่องด้วยสมอง มีอยู่หลายโรค ซึ่งมีการวิจัยแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เช่น โรคพาร์กินสัน สมองเสื่อมถอยลง อาการของพาร์กินสันก็จะเกิดขึ้น โรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากโรคไวรัสเชื้อแบคทีเรีย อาการปวดปลายประสาท หลังจากเป็นงูสวัดมีอาการปวดแสบ กลุ่มโรคกดทับเส้นประสาทที่พบได้บ่อยสุด สาเหตุเกิดจากการกดทับจากเส้นประสาท น้ำมันชาชาอินชิ พืชตระกูลเปรูเวียน อเมโซเนีย เป็นที่รู้จักกันมานับพันปีในหมู่คนพื้นเมือง นำมาใช้ตั้งแต่ยุคอารยธรรมอินคา และก่อนอินคาจะได้พิสูจน์ซากที่พบบนเครื่องดินเผาในหลุมฝังศพหรือมาโซ พืชชนิดนี้ถูกอ้างอิงวิทยาศาสตร์ครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ซึ่งเป็นผลจากการวิเคราะห์องค์ประกอบ ทั้งส่วนที่เป็นน้ำมัน และส่วนอื่นๆ ผลการพิสูจน์พบว่า น้ำมันซาชาอินชิ มีโอเมก้าสามเป็นส่วนประกอบหลัก เมื่อเทียบกับน้ำมันจากเมล็ดพืชอื่นๆ ผลิตภัณฑ์ชาชาอินชิ จากเปรู เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถตอบสนองการป้องกัน ซ่อมแซม และยังช่วยบำรุงสมอง ซึ่งประกอบด้วยน้ำมันชาชาอินชิ ที่จำเป็นต่อร่างกาย ผลิตภัณฑ์นี้ให้น้ำมันจากเมล็ดชาชาอินชิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังมีโอเมก้าสาม หก เก้า มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วิตามิน เอ อี เป็นสารอาหารที่มีความจำเป็นต่อชีวิตมนุษย์ ประโยชน์ของโอเมก้าสาม หก เก้า ช่วยในการไหลเวียนของโลหิต ป้องกันการเกิดของโรคหัวใจ หัวใจพิบัติ และความดันสูง ใช้เพื่อลดน้ำหนัก กำจัดไขมัน และคอเลสเตอรอล รักษาโรคสะเก็ดเงิน บำรุงผิวพรรณ บำรุงเส้นผม รักษาอาการแห้งเสียแตกปลาย บำรุงรักษาตา สมอง ความจำ ลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็ง และลดการขยายตัวของเซลล์มะเร็งด้วย โรคทางสมองและระบบประสาทเป็นโรคที่อยู่ๆไม่ได้เกิดขึ้นโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว หากแต่ค่อยๆก่อตัวขึ้น แต่อาการต่างๆนั้น คุณอาจจะยังไม่ทันสังเกต ไม่ทันเฉลียวใจสักนิด ดังนั้นบางครั้งก็กลายเป็นเรื่องที่สายเกินแก้ไปเลยทีเดียว มีสัญญาณเตือนภัยมากมายที่อาจแสดงว่าคุณมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคเกี่ยวกับระบบประสาทและสมอง ดังนั้นขอให้คุณสังเกต จดจำ นำไปเปรียบเทียบว่าคุณมีอาการเหล่านี้หรือไม่ และถ้ามี อย่านิ่งนอนใจเด็ดขาด เพราะนั่นหมายถึงชีวิตคุณนั่นเอง ผลิตภัณฑ์โอซาช่าออยล์เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถตอบสนองเพื่อป้องกัน ซ่อมแซม และยังช่วยบำรุงสมองท่าน สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่
ศูนย์ เก้า ห้า แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า สี่ วี